Brookhaven เดี๋ยวเราสิมาเล่นเกม Brookhaven กันนะคะ Brookhaven 听听无间特殊，天地家，来世之日子来的他รู้ไหมเราเป็นตัวยังไงอ่ะ ดี อันนี้เหมือนแบบตัวปกติใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว จริง สวยไหมล่ะ แป๊บนึงนะปรับตาใหม่ก่อน สวยจริงมากแม่ เดี๋ยวเราสิไปปล้นธนาคาร วันนี้เราสิไปปล้นธนาคาร ปล้นธนาคารแค่ร้านเดียว ไม่ใช่แค่บ้านหลังเดียว วิวธนบัตร สำหรับใครที่อยากปล้นธนาคารนะคะ มีแนะนำนะคะ ก็คือถ้าเขาล็อกประตูนะคะ ก็ให้กดกดอันนี้แล้วก็เอาโชฟาออกมาตั้งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยยกตัวแบบนะคะ นี่เราขอ เราจำได้ว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ไม่เคยปล้นเลย ไม่เคยปล้นบ้านนี้ ไม่เคยปล้นบ้านหลังแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาบ้านอื่นก่อนเนาะ นี่ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ มอเตอร์ไซค์เจ้าหญิง เจ้าหญิงดิซิเบล ขอขอลองขับหน่อย ขับได้ไหมขับยังไงก่อน แป๊บนึงนะ ขอไปปล้นก่อน นี่ อันนี้ล็อกไหม ไม่ล็อกอีกแล้ว นะคะ บางบ้านก็อยู่ข้างบน บางบ้านก็อยู่ข้างล่าง อันนี้ไม่มีชั้นบน ไม่มีชั้นอะไรเลย ไม่มีชั้นบนก็ แล้วบ้านนี้ ตู้เซฟหายากไป อันใหม่ อืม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 เดี๋ยวเราเสกรถก่อนเนาะ ไม่แบบ เสกรถ อันนี้ใช่เจ้าของบ้านไหม เนี่ย ฟักทองน้อย มีฉายาด้วย แล้วเจ้าของบ้านอยู่เนี่ยมันจะเขาจะแบนเราไหมอะก่อนที่เราจะไปทัน ซื้อมาเหอะ แต่ก็เข้ามาแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอก เขาแบนเราไม่เป็นไรค่ะบ้านหลังอื่นก็ได้ นี่ตู้เซฟทุกคนเมื่อเจอตู้เซฟแล้วนะ เราก็ต้องกดในนี้ เห็นอันนี้ไหม แกน่ะ อันนี้ที่เราที่มันติ๊กอะ ให้กดเข้าไปแล้วก็วาง แล้วก็หนีออก ไอ้ เจ้าของบ้านแบนจริงด้วย ว่าแล้ว โอ้ my god ไม่เป็นไรนะคะไปหาบ้านหลังอื่นก็ได้ เพื่อนมาทำอะไรเราเนี่ยเพื่อนจะฆ่าเราเหรอ เราฆ่าได้นะเรามีระเบิด เรามีระเบิด เรามีระเบิดนะ เรามีระเบิด เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด เรามีระเบิด อุ้ยทุกคน บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ เจ้าของอยู่ไหมนะ ทำไมมีคนอยู่เยอะจัง เฮ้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  อย่ามาแบนฉันเนาะ อ้ออันนี้ก็บ้านหลังเดิมนี่หว่า น่าจะบ้านหลังเดิม เฮ้เฮ้เฮ้ นั่นบ้านที่ฉันโดนแบน อุ๊ย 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 เสียงเงาะไม่ได้ ทำไมมีแต่บ้านที่มันไม่หลอก บ้าแล้วเนี่ย ไปอื่นเถอะ อันนี้มันดูแปลกๆ ฟักทองน้อยแบนฉันเฉยเลย ฉันแค่เข้าไปสำรวจบ้านเฉยๆฟักทองน้อยแบน ถ้าเราหาไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร แล้วอายสิเห็นว่าเรา มีฟักทองน้อย แล้วว่ามันก็ ทักษะแบบนี้เฟียงเงาะไม่ละ ไป ตึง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  แล้วอาย เห็นว่าน้องเปลี่ยนไป จะเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะไหมฮะ เลือกอันนี้ดีไหมวะไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตู้เซฟ กัน ดูสิฉันชอบสีม่วงอ่ะ ทำไมต้องรอสักครู่ตลอดเลย อะไรดิ เก่ง กิ่งก้านใบล็อกประตูมั่งเลย อืมอืออือสีม่วงเต็มตัว แต่ฉันต้องรู้ว่าตู้เซฟฉันอยู่ไหน เอ้ย spider ฉันเจอ spider เหมือนห้องดนตรีอะบ้านฉันอะ อ้าวลืมว่าล็อกประตู ไม่มีใครรู้หรอก แหละ นั่นไงฟักทองน้อยผู้แบนฉัน อะไรนี่ โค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  เฮ้ยทำไมมีแต่ตัวจิ๋ว อืม อุ้ยฟักทองน้อยออกไปเลยแกแบนฉันทำไม อีฟักทองน้อย ตอนนั้นนะตอนที่ เรายังไม่ได้เออ ไม่ได้ มาเปิดคลิปอะเรา เราอะเอารถอะหารถอะ มา แล้วก็เอาไปจมน้ำให้คนว่ายให้คนว่ายแล้วแล้วคนก็เห็นอะ เราไม่รู้ว่าคนเห็นไหมนะ เราไม่รู้ คือเราไม่ได้เป็นคนเห็น จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาน้ำเอารถลงไป บายบายไปเร็ว แล้วอายสิเห็น ว่าน้องเปลี่ยนไป
อุ่นไม่สบายหรือเปล่า
แล้วอายสิเห็นว่าน้องเปลี่ยนไป อยากทำพี่หนวก แป๊บหนึ่งนะ จะจะไม่ได้ เกิดอื่นนะคะเราต้องเอารถออกมานะคะ รถอะไรอะที่เขาใช้ทำอะ อะไรวะ เอ๊ะแล้วเราก็ต้องหาตัว
แต่บางทีก็หลงไปก็ไม่ได้ ฉันชอบตัวเองจริง ๆ
เออเสร็จแล้ว แล้วก็ หนวก พี่หนวกใส่แววกระโปย พี่หนวกใส่แล้วกระโปย ขับไม่ได้ โอ้ย ว้าย โอ้ยอีฟักทองน้อยแกไปไหนเนี่ยแกจะพาฉันไปไหน อ๋อ ต้องมีคนหัวดำมาขับตรงนี้ด้วย พี่หนวก เออเดี๋ยวค่อยชาร์จหรอก เขาจะพาเราไปไหนอะ รถพี่หนวกมาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันไวเกินมันยังไม่เสร็จเลย จุ๊บ อ่ะ เออแป๊บนึง เธอแป๊บนึงอย่าเพิ่งขับนะ เอาอย่าเพิ่งขับอย่าขโมยรถดิ เอาอีนี่ นี่ขโมยรถ อีหัวดำเว้ยอย่าขโมยรถฉัน เออเสร็จแล้วพี่หัวดำมาสิ เจ๊หัวดำ เจ๊หัวดำฉันจะนั่ง เฟียวเฟียวเงาะไม่ละ แซ่บแบบนี้ แล้วเราก็ต้องมาทำอะไรนะพี่หนวก พี่หนวก ไม่เคยทำนะรถพี่หนวก พี่หนวก พี่หนวก เอ้า ก็คือมันตั้งไม่ได้เลยเหรอ จุ๊บ ตั้งตรงไงตั้งไง ไม่ได้ไม่ได้ ได้โต๊ะอะ ได้แต่โต๊ะเครื่องแป้งอะ
ของฉันพวกนี้
ไปละ ขับละ จะไปขับ อ๋อมันตั้งได้มันตั้งได้มันตั้งได้ เอาแล้วเอาแล้ว เออก็เหลือแค่นี้ แล้วก็แล้วก็เขียนว่าพี่หนุ่มหมวก บาลินวิ่ง
คุณต้อง
หอนออ้วงงอนอ
บ้านของ
พี่หนวก ดูคนแถวนั้นกันว่า ว่ารู้จักพี่หนวกไหม รู้จักพี่หนวกไหม เดี๋ยวไปแถวที่คนเกิดดีกว่า น่าจะมีคนไทยอะ พี่หนวกมาแล้วจ้า รู้จักพี่หนวกไหม พี่หนวก พี่หนวกมาแล้ว พี่หนวก พี่หนวกมาแล้ว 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 ทำไมไม่เห็นเป็นคนไทยเลย แฟบแบบนี้ จะจะดิ พี่หนวก อิดะสะเกะ
แต่ฉันต่างจากพวกเธอทั้งคู่เสมอ
การเดินทางมันต้องไกลแสน พี่หนวก ไม่มีใครรู้จักพี่หนวกอ่ะ ไม่มีคนไทยเนี่ยเหรอ ฮะ พี่หนวกไหนพี่หนวก พี่หนวก แกต้องขับ แกต้องขับ แกมาครับ โอ้ย ต้องให้ฉันขับ หนวกมาแล้วครับพี่หนวก ขึ้นไหม มีใครขึ้นไหม ไหมพี่หนวก พี่หนวกมาแล้วนะ แล้วแกให้ผู้หญิงมาขับอย่างนี้เลยเหรอ พี่หนวกมาแล้ว พี่หนวก พี่หนวกมาแล้ว พี่หนวก พี่หนวกมาแล้ว พี่หนวกหนวก พี่หนวก ใครรู้จักพี่หนวกบ้างอะ เกลียดฟักทองใช่ เกลียด เออ เราก็เกลียดฟักทองน้อย เออ มีคนมาเขียนดีแล้ว เพราะว่าเราก็เกลียดฟักทองน้อย เอาเขาลงไปตอนไหนวะ รถพี่หนวกมาแล้ว แกรถพี่หนวกมาแล้ว รถพี่หนวกมาแล้ว เอาออกเถอะ แง่ แง่ นี่เราเป็นเด็ก เราจะให้เขารับเลี้ยงไปเลี้ยง โอเค เขาให้เราขี่หลังด้วยแหละ เราไม่ขับแล้วรถพี่หนวก ใครจะขับก็ขับไปเลย เขาพายเรามาบ้านด้วย เขาพาเรามาบ้าน เราเป็นเด็กน้อยน่ารักใช่ไหม ใช่ ใช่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  เราเป็นเด็กน้อยน่ารัก กระโดดแล้วอืบ หนู ยังไง หนูหิวนม หนูหิวนม อะไรวะ แบนเหรอ แบนฉันเหรอ แบนทำไมอ่ะ เอ้าแบนทำไมตัวเองอุ้มฉันมาอะไรวะ อะไรอ่ะ โคตรแปลกเลย ใครเขียนวะเนี่ย มันแบนเราทำไมอ่ะ เกลียด เราก็เกลียดฟักทองน้อย แบนเราทำไม แบนเราทำไม ว่านางกดผิด นางไม่มีวันกดผิดหรอกนางไม่กดผิดหรอก อะไรอะมาแบนเราทำไมอะ มาแบนเราทำไมอะ เฮ้ย เกลียดฟักทองน้อยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฟักทองน้อยไปยัง ฟักทองน้อยน่าจะไปแล้ว เพราะว่ามีคนเขียนว่าเกลียดฟักทองน้อย ใช่ไหม ไม่รู้ เอา ป้ายป้ายป้ายเขียนว่าอะไรวะ เออเราค่อยเขียนเนาะ เราจะมาเปิด ร้านลับ เราจะมาเปิดว่าร้านลับทำอาหาร ต้องไม่เอาบ้านหลังนั้นเลยรู้ไหม ไม่เอาอ่ะไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวไปส่องบ้านก่อน อิบ อียับ กดกดจับจับจับปาตา บังสปาตาโร เสร็จแล้ว ในวันหนึ่งมิโดบิตะกับชิซุกะลองไปหาโดราเอมอนเพื่อชวนไปเล่น สั่งโดราเอมอนโมโหเลยทำข้าวของและทุกๆอย่างโนบิตะหวาดกลัวเลยร้องออกมาว่าโอ้นี่จัง ไม่นั่งเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นลูกค้า ออกไป ออกไป ฉันไม่ได้ใช้บนถนนสักหน่อย เอาไม่นั่งเฮ้ย จุ๊บ ร้านอาหาร เสร็จแล้วก็โป้ยร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหารตามสั่ง ร้าน อาหารตามสั่งนะคะทุกคน ต่อเอามาตาม ร้านตามใจ คน ร้านตามใจลูกค้าเออ ร้านอาหารตามใจลูกค้า ลูกค้านะคะ เออ แอป มันเขียนยังไงเขียนเอาไว้ โอ้ my god เดินไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีลูกค้านี้ หยุดอัดเลย หยุดอัดไม่มีลูกค้าหยุดอัด หยุดอัด เอ็น อ้าว เขียนว่า ร้านอาหารตามใจลูกค้าหลังที่อ่ะไม่ไม่จำหลังที่มา ขี้เกียจเลย
หนูที่ซักให้หน่อย
เอาไป จาจาดีจาหลังที่สิบสี่เหมือนเดิม กระโดดดิงทะนิงทนาอยู่ นี่นะคะ ร้านอาหารตามใจลูกค้า ลูกค้าจะคะ ลูกค้า หลังที่สิบสี่ หลังที่สิบสี่นะคะ ที่สิบสี่ หลังที่สิบสี่ สิบสี่ เลือกสีสิ อ่ะสีม่วง ละ เลือกแล้ว Oh my god เมื่อไหร่จะมีคนมาด้วย เพิ่งเปิด นูนเขียนป้ายไว้แหละ เอ๊ะเสร็จปะ จะมีลูกค้าไว้นะ วันนี้ เราจะมาดูกันว่าเราจะมีลูกค้าไหม สั่งอาหารเราไหม กินอาหารบ้านเราไหม หรอ สั่งเดี๋ยวเราจะอย่าไปแล้วนะ สั่ง อาหารบ้านเราไหม ไม่ไม่ค่ะ สั่งอาหารบ้านเราไหมคะสั่งอาหารบ้านเราไหมคะ สั่งอาหารบ้านเราไหมคะ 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 เอาไปแล้ว เออใช่ มาเลยถ้าใช่เธอก็มา มาเลย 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 ตามมาเลย ตามมาเลย บ้านเราอยู่นี่ บ้านเราอยู่นี่ บ้านฉันอยู่นี่ มาแล้ว นางไม่ยอมมา อุ้มมาไหมไง เย่ของแก ยอมรับ นางขอฉันเป็นเพื่อนเฉยเลย แต่ว่า สรุปว่าเราเป็นคนประเทศไหน ก็นางติดป้ายเป็นภาษาอังกฤษทั้งที่เราเป็นคนไทยนะ จริงเปล่า ขออุ้มนางหน่อย นางไม่ยอมมาฉันก็ต้องพานางไป ร้องไห้ใหม่ เออ เออ ขึ้นมา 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 เออ มา มา มาสั่ง มาสั่ง มาสั่งเมีย จะเอาอะไร จะกินอะไรดี จะกินอะไร กินอะไร กินอะไรเนาะ จะกินอะไร จะกินอะไร กินอะไร จะกินอะไร จะกิน เอ้ย มาไหม เอามาไหม เอาอีนี่นี่ แต่ก็ตบกระบาลแตกซะ ใครบอกให้วาง วาง แบนแม่ง แบนแม่ง ไม่ ไม่ จะ ไม่วาง จะแบนนาง นางมาทำร้านฉัน จึ๊บ อีเน่เด้ พอเป็นเด็กเราวิ่งไวอ่ะ ถุง ถุงไม่วางฮึ หยุดต่อเลย เฮ้ยธรรมชาติได้ชิเจอเธอ โอเค ไม่มีใครเลย เราออกก่อนนะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย